YourNextU Be a Better You เพื่อให้คุณได้พบกับประสบการณ์ที่ดีที่สุด เราจึงอัปเกรดแพลตฟอร์มใหม่เพื่อคุณ Better Performance เราอัพ speed ให้ไวขึ้นถึง สอง เท่า ให้คุณโหลดทันใจไม่มีสะดุด Better Search Function นอกจากนั้นยังทำให้คุณค้นหาคอร์สเรียนง่ายขึ้นด้วยระบบการค้นหาที่ฉลาดและแม่นยำ เพราะเราเพิ่มฟังก์ชันกรองข้อมูลหรือฟิลเตอร์ และแสดงผลการเรียนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้คุณ Better Access ให้คุณสามารถเข้าถึงแคตตาล็อกง่ายเพียงหนึ่งคลิก และสามารถดูรายละเอียดคอร์ส จองและดาวน์โหลดได้ในหนึ่งหน้า Better Looks เราปรับลุคให้น่าใช้มากขึ้น ใช้งานง่ายทั้งบนคอมพิวเตอร์และมือถือ ให้คุณพบกับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีที่สุดได้ที่นี่ YourNextU Better Way to Build a Better You.